วันนี้มาเที่ยวแต่แหลมโพธิ์พุมเรียงนะ อันนี้ก็คือประทับใจมากๆ ต้องบอกต่อเพื่อนๆ แล้วนะ นี่ที่จอดรถจะอยู่ด้านหน้านะ กว้างขวางนะ สะดวกสบาย เข้ามาข้างในนี่คือรถไม่ได้เข้ามานะ เพราะฉะนั้นเราไม่ต้องกังวลนะ ไม่ต้องคอยหลบรถอยู่ มีจักรยานให้เช่าสำหรับเด็กๆ ด้วยนะ ที่นี่ก็คือเป็นพื้นที่ที่กว้างมากๆ นะ มีริมทะเลนี่คือชายหาดนี่ยาวมาก อากาศดีนะ แล้วก็สะอาดมาก อันนี้ต้องขอชื่นชมเลยนะ การจัดการดีมากนะ ขยะนี่แทบจะไม่มีให้เห็นเลยนะ นี่ในริมชายหาดนี่คือจะมีร้านอาหารอยู่ด้วยนะ ร้านอาหารมีอยู่ห้าหกร้านนะ เป็นอาหารทะเลสดๆ ราคาก็ไม่แพงนะ ร้านชากาแฟก็มีนะ มาที่นี่แล้วไม่ต้องกลัวอดนะ บรรยากาศดี มีร้านอาหารบริการด้วยนะ ที่นั่งก็คือมีเยอะแยะมากมายนะ จะนั่งตามเก้าอี้ที่เตรียมไว้ให้ตามจุดต่างๆ นะ หรือว่าจะนั่งบนพื้นหญ้าก็ได้ แต่ว่าถ้าใครจะชอบนั่งสาดก็คือมีสาดให้เช่าด้วยนะ นี่เดินกว่าจะครบนี่คือกว่าจะทั่วนี่คือเหนื่อยนะ เป็นบริเวณที่กว้างมากๆ มีตั้งเป็นสวนที่ว่าเป็นพื้นดินพื้นทรายนะ แล้วก็มีสนามหญ้านะ อันนี้มีสนามฟุตบอลด้วยนะ แล้วก็มีสนามเด็กเล่นนะ พิเศษวันเสาร์นี่คือจะมีตลาดนัดอยู่ด้านหน้านะ เพื่อนๆ ถ้ามีโอกาสผ่านมาทางไชยาท่าฉางนี่ลองแวะมาเที่ยวที่พุมเรียงดูนะ อันนี้ขอแนะนำเลย บรรยากาศดีมาก ไม่ผิดหวังแน่ๆ